นี่ก็ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นโฟวินหรือเปล่าฝั่งนี้
ใช่ใช่โอวินมันกำลังกำลังของกำลังเริ่ม
อันนี้พี่เพิ่งจัดใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่รื้อออกหมดเราจะทำ
อันนี้เป็นพวกโซนเตี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เตี้ยอันนี้เป็นแปดครึ่งแบบไม่ล้น
แปดครึ่งคือไม่ไม่ล้น
ไม่ล้นไม่ล้น
อืม
ล้อไม่ล้น สวัสดีครับลูกทำอะไรลูก ฮะ เฮ้ยไปโหลดลงไงมันนั่งมันนั่งแล้วอ่ะ
อันนี้ลายเก่า ลายเก่า
ไอ้ความมันตีก็ทุบไม่ได้เลยนะ
อ้าว
ไม่ตอนนี้มันนั่ง
อร่อยไหม
ใช่
โอ้โห
กำลังหิวเลยอร่อย
กำลังอร่อยเลยปะ ของเยอะมากเลยอ่ะ เคยได้ยินแต่ในเพจใน ที่เขาทำกันนะ
ฮะพี่เขาทำกัน
ไม่ใช่พูดผิดพูดผิดที่เขามาทำมาทำรถอะไรประมาณนี้ เกินไปหัวหนา ครบชุดเลยอ่ะ เนี่ยอันนี้เป็นเป็นเป็นพวกแบบออฟโรด
เออเป็นพวกแบบแต่งโดดๆแต่เดิมๆ
อืม ตัวนี้สวยไหมปะเหมือนไอแซมไหมนี่
มันสอยแซมเหรอ
ฮะ
สอยแซมอย่างนี้เหรอ
อืม อย่างงี้ไหม ไม่ใช่ สวยดีว่ะตัวเนี้ย สวยมากเลยอ่ะ
นู่นอยากได้นู่น
ไหน
นู่นในกล่องที่วางอยู่นู่นน่ะ
ตัวไหนตะ
นู่นน่ะ
เนี่ยพี่อยากได้ตัวเนี้ย แต่มันไม่มีสิบแปดว่ะ เนี่ย
นั่นแหละเห็นไหม
ไหน ตัวไหนวะ เบาอ่ะยังเบาเลยอ่ะ นี่นะ อันนี้ล้นหรือเปล่า
อันนี้
กี่นิ้ว
น่าจะเก้านิ้ว
เก้าจุดห้า
ล้นไหม
เท่ากับของพี่
ของผมมันมีมันมีซุ้มล้อเดี๋ยวพี่ตัวสูงอ่ะ
นี่ไม่ล้นไม่ล้น
ของผมมีซุ้มล้อมันไม่ล้นหรอก
ใส่นี้สวยกว่าตะ
ไม่พี่ผมไม่ชอบแนวนั้นอ่ะผมชอบแนวนี้
เนี่ยแต่ของผมเลย แม็กเวล
ผมไม่ชอบแนวนั้น
ไหน
นั่นเลย
เออว่ะ
นี่ผมชอบแบบนี้ อันนั้นมันเป็นแบบออฟออปชั่นมันลึก
อืมอืมอืม
ของผมอ่ะเก้าครึ่งสิบครึ่งนั่นน่ะผม
เนี่ยผมชอบแบบนี้ผมชอบลายนี้เลย
ลายนี้ก็สวยนะ
แม่ทีแรกผมลายนี้แหละ
เนี่ย
เป็นก้านแบบนั้น
เนี่ยลายนี้ก็สวย
ได้แต่ดู
อินตรงอินเตอร์แม่งครบเลย
ได้แค่มอง หลอกไม่ได้ต้องมีข้าหัวเอาดิ งั้นรอต้องรถเกี่ยวนี่บานเลยเนี่ย
อ่ะทองแดงอ่ะจ้างเป็นแบบนี้แหละ ทองแดง
ดงดงเลยเหรอ
สิบสองก้อน
มีหมดเลยอ่ะ หกออกห้า ห้าออกห้าใส่ spacer เออ spacer นี่ไงแผ่นอุด
เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย แคปแก๊ปแก๊ป
แผ่นอุด อันนี้อะไรวะ ดีเรอะไรวะนี่
เนี่ยผมอยากใส่อินเตอร์มากกว่า
อันนี้อินเตอร์อะไรวะนี่ นี่อินเตอร์รถเอง นี่ของพี่ใส่กรองตัวนี้แหละ เนี่ย อันนี้เทอร์โบอะไรแปรผันหรือว่าอะไรวะ อันนี้เขาผ่าเทอร์โบให้ดูเฮ้ย เฮ้ย อันนี้ ท่อดี กระป๋อง ดูดเข้านี่วนปั่นออกมานี่ อันนี้ก็ดูด ออกมานี่ แค่นี้เนาะเทอร์โบไม่มีอะไรมากมาย อันนี้เสร็จแล้วเลยนี่ อู้ ใช่ไหม เสร็จแล้วอ่ะยังสวยเลยอ่ะ เนี่ยไปซ่อมเหรอ อู้
ลงแบบพี่เลยว่ะ แต่นี่ฉีกเลยดิแตกเลยเดียว รู้ว่า
แจกเลย นี่ยางมือสองอ่ะ ใส่ไหมอ่ะ อู้ยังสวยเลยอ่ะ เขาเรียกรุ่นอะไรอ่ะ เนี่ย นิสสันอะไร ฮะ นิสสัน
นิสสัน จี ที อาร์
จี ที อาร์
อันนี้เขามาเปลี่ยนล้อเหรอ
อืม โหลดด้วยเหรอ ดัดแหนบ อู้ อันนี้เวล หรือว่ายางเก่าหรือว่าใหม่เก่า หรือเปล่า
ไม่รู้มาดัดแต่แหนบหรือเปล่าจัดทรง
อ๋อมาเปลี่ยนยาง เราก็มา ถ่ายน้ำมันเครื่อง
เออเอาเอาขาทำไว้
ราคากี่ล้านเนี่ยพี่แบงค์
ฮะ
กี่ล้านครับ
สิบกว่าล้าน
สิบกว่า
คันนี้นะ
ได้ limited
อู้
หนึ่งเดียวในสยาม
หนึ่งเดียว
ถอดรองเท้าด้วยใช่ไหม
ครับ
ถอดรองเท้า
ไม่เป็นไรเด็กๆยังไม่สูง อยู่ที่บ้านมีสี่ลำ มีแมคคาเรน
คันเดียวเนี่ยพี่
นะ
คันนี้เหรอ
ไม่มีแมคคาเรนมีเฟอร์รารี่มีหลายรุ่น
คันนี้สิบกว่าล้านเลยพี่
นี้สิบกว่า limited
อันนี้เคยขี่ออกไหมครับคันนี้
อันนี้ก็ขี่นะแต่ก็ยัง ไม่รู้จะไปไหนผมไม่มีเวลา
เบ็ดเสร็จเท่าไหร่คันนี้นี่
หลายแสน
มีแสนเหรอ
ลายแสง
แสน
แสนเหรอพี่
เกินครึ่งล้านแล้วพี่
ครึ่ง
โอ้โห
ขอบคุณครับมีอะไรมาก็ได้
เฉพาะมอไซค์ครับ
มอไซค์ครึ่งล้านครับ
โอ้โหพี่มอเตอร์ไซค์คันนึงเขาแต่งกันล้านกว่า
ใช่เหรอ
ได้
นี่ผมเห็นเขาแต่งสวยๆเขาขายกันอยู่สองแสนกว่าบาทนี่ไม่ไม่แพงนะพี่
โอ้โห อันนี้พี่เอาเฉพาะแผงคอผมเดียวนี่ก็เป็นแสนละ
โอ้แพงคอเป็นแสน
ใช่ เป็นไทเทเนียมแท้มีอันเดียวในประเทศไทย
แผงคออย่างเดียวครับ
ฮะ
ใช่ครับไทเทเนียมแท้ใช่ครับยังไม่มีคนทำผมทำคนแรก
มีอันเดียวในประเทศไทย
โอ้โห
แท้ด้วยแท้ครับแท้แท้หมด
สุดเกิน
ก็ก้อนก้อนมีเนียมก็ก้อนไทเทเนียมก้อนหนึ่งก็ ประมาณสามหมื่นกว่า
สามหมื่น
ครับแล้วก็ตอนตัดเนี่ยมันมันไอมันเลเซอร์ไม่ได้แล้วก็อะไรไม่ได้มันต้องตัดในน้ำเขาเรียกว่า ตัดอะไรที่เป็นเส้นทองแดงผมจำชื่อไม่ได้อะ
โอ้โห
เออ นาทีละบาทอ่ะ ค่าตัดสี่เกือบห้าหมื่นอ่ะ
ตัดตัดชิ้นเดียวเหรอครับ
ใช่ครับ มันตัดเป็นนาทีนาทีละบาท
ฮู้
นาทีละบาท
มันเป็นตัดงานที่ละเอียดมากเนี่ยให้บริษัทญี่ปุ่นตัดให้ เขาเรียกอะไรวะผมจำชื่อไม่ได้อะเพราะว่าไอ้ไทเทเนียมมันจะตัดไม่ได้มันจะเป็นไฟ
ครับ
มันต้องตัดผ่านน้ำแล้วก็ถ้าตัดเครื่องไม่ดีอ่ะมันจะไม่เรียบแบบนี้
สุดจัดเลยอ่ะ
นี่ครับ
มันก็มีหลายคันนะไม่ได้มีคันนี้คันเดียว
อู้มิตซูเอากระจกเป็นอย่างนี้เหรอ
เออกระจกมันถอดออกทำสีไง
โอ้โอ้นี่
อันนี้ก็ต้นตำรับ
ต้นตำรับเลยใช่ไหมคันนี้
โอ้โห อันเดียวสิบกว่าล้านเลยพี่
สิบกว่า
เฮ้ยพี่รถพี่ไม่มีเครื่องเหรอ
<laughs> เครื่องทำอยู่
เนี่ยรถไม่มีเครื่องวิ่งได้ครับ
ไม่มีเครื่อง
เข็นอย่างเดียวรถเข็น
ใช่ รถเข็นไง
รถเข็นเหรอ
เนี่ยพี่แบงค์ออกมาเพื่อเข็นเท่านั้นนะเนี่ย
คันนี้เนี่ยก็เก็บไว้เพราะว่าเป็น
เครื่องหาย
เป็นต้นตระกูลตอนเราลำบาก
อ๋อ คือไม่ปล่อยไม่ขาย
เดี๋ยวมีคนขอซื้อมันมันสวยมากแล้วก็แต่ก่อนเนี่ยก็เราก็เลื้อยไปเลย
มันสวยมาก
มันสวย
ก็อย่างล้อก็เป็นไม่มีใครมี
โอ้โหดูถ้วย
ครับล้อกล้วยขอบสิบเจ็ดครับไม่มีใครมี
ล้ออะไรนะ
ไม่มีใครมีด้วย
ล้อแท้แฝงสั่งเหล็ก
โอ้โห
ขอบสิบเจ็ดเก้าครึ่งสิบเอ็ด
คุมเนียมเหรอพี่นี่ชุบ
ล้อแท้ไม่ได้ชุบมันเป็นอย่างนี้เลยล้อแท้มันคือมีเนียมล้อไง
โอ้โห
เอาแล้วนี่ทำไมไม่ได้ใส่
เอ่อทำสีไง
ทำสีไง
อ๋อ
แกะออกให้มันเนียนไง
ดูดิ
โอ้โหทำสีเกะกระจก
หนึ่งสอง
แกะแกะแกะทำเพื่อให้มัน
สาม สี่คัน
โอ้อยู่บ้านอีกเยอะอยู่บ้านอีกเยอะ นี่ก็ทำเป็นลายเราเอง
อู้
ชื่อเราเอง
โว้ คือ
ดื้อแล้ว
อู้
พี่ชุดหน้านี้หมดเท่าไหร่เนี่ย
รวมแปลงด้วยแสนกว่าบาท
ไม่รวมไป
พี่แบงค์พี่แบงค์ครับอันนี้เคยขี่บ้างไหมพี่
ขี่ขี่มีหลายรุ่น
โอ้ใหม่เยี่ยมเลยอ่ะพี่ขี่ยังไงให้ใหม่
ผมติดตามในเพจพี่แบงค์อยู่วันนี้ได้เจอตัวจริงแบบ
ผมดูผมดูเพจพี่ทุกวันนะ
นี่รอท่อ รอท่อรอโชครอดุม
อุ้ย
อุ้ย
เอ๊ะมึงเตะกูบ่
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เอา ฮาดิ เกินไปหัวหน้า
รอท่อ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อันนี้เราก็จะเป็นพวกนี่พวก ให้มันเหมือนกันเบาะเห็นไหม
เราได้มีบุญนะครับจับรถราคาเป็น ล้านๆครับ
สิบล้าน
จับแล้ววันนี้ ขอให้ผมได้แบบนี้เหมือนพี่แบงค์เด้อ
เนี่ยความฝันของวัยรุ่นนะ
ความฝันของวัยรุ่นเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่คันนี้มันภายในพิเศษ ทีเดียวกับรถ
โอ้โห สุดยอดเลย ดูท่อเสีย
โอ้ยพี่เอ้ยไอ้ลูกๆกำๆผมก็รวยแล้วสิบกว่าล้าน
สิบกว่าล้าน
ได้จับแล้ว
แค่ได้จับก็ภูมิใจแล้วครับ
ก็มีแหงแล้วเป็นบุญวาสนา
limited ตอนนี้ตอนนี้ถ้าแพงกว่าของผมก็จะเป็นตัวตัวพิเศษ สามสิบล้าน
สามสิบล้าน
แพงกว่าของผมแต่ก่อนนี้ของผมเป็น limited แต่สีนี้ก็ยังเป็น limited อยู่นะ
อันนี้เครื่องกี่สูบครับพี่แบงค์
คันนี้ไง
หกสูบ
lightweight
ที่พาแม่ขี่รถไปตลาดไง
พี่ดูเบรกผมเนี่ย เบรกพิเศษหมดครับ
แสนแปด
โอ้โหกระจกนี่ซื้อรถผมได้คันหนึ่งเลยพี่
โอ้ยตอนนั้นกระจกแลมโบแตกอะ เกือบเจ็ดแสนอะ
อู้
รู้ราคากระจกแล้วเหงื่อซิบเลยอะ
เออเด็กเด็กชนลมโบผมอะไฟหน้าแตกกระจกแตกซ่อมสีหมดไป ประมาณเกือบสามล้านอะ
อู้
เด็กชนนะไฟหน้าแตกกันชนแล้วก็กันชนบี้กระจกแตก ก็ ก็หน้ามืดอ่ะคนซ่อมทีก็หน้ามืดครับพี่ครับแค่ซ่อมสีเดียวก็สี่ห้าแสนแล้วลัมโบกินี่อ่ะเด็กชนไม่รับผิดชอบ
อ๋อ
เราจ่ายเอง ครับไม่รับผิดชอบเป็นรถพวกนี้ถึงถึงให้ใครยืมขับไม่ได้ไง
โอ้โห
ครับ
ใครลองไม่ได้เพราะประกันไม่จ่าย
ครับ
โอ้ย
โอ้โห
พวกกันนี่หมดสิทธิ์นะพี่
โดน โอ้ซ่อมทีหน้ามืด
หน้ามืดพี่จริง
เบรกเป็นล้านเนี่ย
เบรกเฉพาะเบรกเป็นล้าน
เบรกล้านกว่า
ไปแล้วครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปครับ นี่ก็ ใครอยากมาเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางนะครับราคาเป็นกันเองนะครับ ที่แบงค์ยางซ่าที่อยุธยานะครับพิมพ์มาเลยนะครับมีสาขาหนึ่งสาขาสองนะครับโอเคครับครับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย ครับสวัสดีครับ